โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่ไหนไม่รู้ครับ วันนี้เราอยู่ไหนไม่รู้ครับ อ่าแม่พ่อแม่ของคุณยังไม่ต้องการเพราะเราคิดว่า
ถ้าเราคิดว่านะ พี่จะดู
คุณอาจจะถามผู้ เรากำลังตามคุณเวลานานแล้ว โอ้ยอ่านไม่ทันเว้ย ยังไงก็ตาม
อาจจะ
กำลังไปนะครับคุณผู้ชมกำลังไปนะครับ วันนี้ผมมีเพื่อนสองคนที่งี่เง่าและซื่อปื้อมาก โปรดเลือกเพื่อนของคุณ เอ่อเอาสีแดงแรงสามเท่า
ข่าวครับ วันนี้ข่าววันนี้มีอะไรบ้างครับ
นั่งเล่นตะบะตอดใจยมัน
คุณอยากดูโหนกระแสแล้วก็ แชมพูได้เลย แชมพูไลโอโหนกระแสครับ
เพื่อนผมมันก็จะบ้านิดนึงนะครับ คุณผู้ชมก็อะไรไปลาไปดึงสองร้อยบาท
ใครได้โหนกระแสแล้วก็ โหนกระแส
โอเค สองร้อย คี เอ โอ้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มาเริ่มทดลองกรุณา
ดักค่ะ
ไว้เจอกัน
ไอคิว
ไอคิวต่ำ เออไอคิวต่ำ นี่คือปุ่ม นี่คือปุ่มสัมผัส
เอ้ยเดี๋ยวเฟิร์สทำไมมันเป็นอย่างนี้อะ
แตะมันเพื่อผ่านพื้น
เป็นอย่างนั้นอะทำไมเป็นอย่างนี้อะ หน้าจอดับจัง
นี่คือปุ่มสัมผัสแตะมันเพื่อ
โอ้
ผ่านไปผ่านพื้น
เดลาเดลาเดโอ โอโอไร
อ้อ
เดลาเดลาเด
โอ้โห คนง่ายเลยหืม โอ้โห
ไหนเฟิร์สเฟิร์สมันทำยังไงอะ เฟิร์สดูให้หน่อยอะมันทำยังไงอะ
ก็เปิดคอมดิ
ให้เปิดคอม เปิดตรงไหน หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าอันไหนอะ
เรียกพ่อเราดิ เรียกพ่อเราดิ
พวกคุณออกกำลังกายก่อนนะเอ้ยโอ้
ออกไปเรียกพ่อเราดิก็บอกแล้วไง
อะไรงานเหรอ
นี่คือปุ่มคลิกคลิกเพื่อไปข้างหน้า
คลิกสิ
เหนื่อย งานเนี่ย
เอาเมาส์ไปคลิกสิ
หาทางในเขาวงกตนี้
ออกนอกขอบเขตดิ
โอ้ไร
ออกนอกขอบเขตเออ
ขั้นแรกเราสำรวจตรงนี้ก่อน
ออกนอกขอบเขต นอกขอบเขต
มันคือรายงานมันคืออะไรครับ รายงาน อืมฮักคอฮักคอไปเดฮักฮักคอฮักคอไปเด
หนึ่ง
เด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 แต่มันแต่มันบันจี้คอ
อะไรอ่ะ นี่คือชั้นของขี
คีย์บอร์ด
้ บอท
ฮักคอไปเด
หาโค้ด
บอร์ด
คอไปเดฮักฮักคอฮักคอไปเด
ห้าเก้าสองหนึ่ง
ดิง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 
ห้าเก้าสองหนึ่ง
เก้า
คือไอ้เหรอคือไอ้เหรอ
โคตรง่าย ไม่เอาป้าอะไรเนี่ย
ไหนมาลองเล่นดูไหม
กดคลิก อันนี้ ยินดีต้อนรับสู่แบบแบบแบบคลิกปุ่มนี้เพื่อ
The window
หนึ่งกระโดดลงไป
เฮ้ย
ลงไป
แต่ทางมันไปข้างหน้า
กระโดดลงไป
ต้องเชื่อมทางไปข้างหน้า ว้า
Zero one ดีเฮ้ย
โอ้ เอื้อเฮือ
อ้าวพ่อเฟิร์สเป็นอะไรอ่ะ
ขอ
เปล่าโอ้ยังไม่โดน
เปิดทำไม
ปิงเลย
มันคืออะไรอ่ะ จาก Windows มันจะเป็นยังไง
ขอขอขอเลย ขอเลย
โอ้ยสิงโตไม่อยากรู้อ่ะเอช
เฮ้ย
พี ดี อ่ะ มันเล่นยังเหรอ
โฮ อือ
เข้าไปเลย
เฮ้ย
เย่
เอือโอ้เอ้ยสิงโตอ่ะอะไรลูก
อะไรอะ
วัตถุถูกขโมย
หนึ่งสองสามสี่ไง
เอือ วัตถุถูกขโมยคืออะไรอ่ะ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
หันหลังหันหลังกลับไปดูดิ
คำแนะนำโค้ดตัวเลขฐานไป
วัตถุถูก
สี่
โค้ดตัวเลขค่ะสี่สี่สี่
ขโมย เราโดนเฟสเฟสกันเฟิร์สใครเป็นคนส่งแซดแซดโลแซดโลวันใครเป็นคนส่งเพราะเฟิร์สเขาเล่นเกมเหรอเหรอเฟิร์สเฟิร์สมันคืออะไร
ห้า ห้า
ติดเหรอเฟิร์สอันนี้ปะ
อย่ากดอะไรนะ
มันของมันเป็นของเฟิร์สเหรอเอ้ย
อย่ากดทำอะไรเนี่ย
มันคืออะไร
โต๊ะคูณออกเลย
อ๋ออย่างนี้เหรอใช่ปะ
เอาเลย
ยังไงวะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันช้า
ทำไมมองมันช้า
เออเมาส์
ต้องคูณทำไง
เมื่อกี้หรือเปล่าโอ้ยยุง
ออกไปเลย ออกไปเลย
เดี๋ยวพวกมึงดูดูแป๊บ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 อะไรยุง มาดูวะ
ป๊าป๊าไอไอโต๊ะของไว้ทำงานอ่ะโต๊ะภูมิทำไมไม่รู้ว่าไอ้เมาส์มันแบบว่า
ของ ไอนี่มันมันเป็นอะไรไม่รู้อะทำไมใครใครเป็น
เลื่อนช้า
stream อะ เมื่อกี้เราเห็นอะใครเป็น stream เห็น stream ด้วยอะ
เอาล่ะครับคุณผู้ชมมันก็จะไม่มีอะไรเพราะว่าเพื่อนผมมันนิสัยไม่ดี
มึงได้ฟังกูก่อนไหม
ไปกันเลย
เฮ้ยมึงดูตาหนูมาดิ
เอื้อ
หาหนู
เอื้อ
ฮะเออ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 กดลงกดลงพวกมึง เฮ้ยเอ็นบอด
โอ้ย
เอ็นบอดปะ ใช่ปะ เฮ้ยเดี๋ยวมาช่วยกูด้วยเอ็นบอกกูไม่ได้
ไปกันเลยคุณผู้ชม นี่คือหลังคุณสามารถผลักมันไปรอบด้วยร่างกายของคุณ
เอ้ยเอ้ย เฮ้ย อนุมาน
ลิงนาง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 ลิง
ทำอันนี้ได้เลย ต้องผลักขึ้นไป
กูสิ ไม่นอนอ่ะ
ไปกันต่อ
เฮ้ย ไหนอะตามึงมา
ยังอยู่
อะไรอ่ะโอ้โหอะไรอ่ะกระโดด
แค่เอาไปต่อกัน
กระโดดไม่ได้โอ้โหอะไร
ค่ะ
หนุมานของฝุ่นอืมจริงเหรอ
นั่งฝั่งเอามาต่อกัน
อ๋อ ยืบ
เฮ้ยดูนี่ฟาด
อะไร
ดูนี่
เฮ้ยอย่าตบ
หนุมาน หนุมาน
ฟ้องแม่แน่
ขอโทษ sorry ล้อเล่นเอ้ยไม่ต้องล้อเล่นกันดีกว่าอ่ะเฟิร์สดูนี่ หนุมาน
เออแล้วอะไร
นี่ทุกคนดูหนุมาน
ดูทำไม
หนุมานนี่
โอ้
สามนี่อย่างนี้แหละ
เป็นไรอ่ะ
เฮ้ย กูเองเว้ย
แป๊บหนึ่ง
หนุมาน ใครรู้บ้างตาหนุมานยกมือขึ้น แล้ว มาเล่นเก้าอี้แบบนี้ไหม
แล้วชี้เป็น
เต้นอ่ะ ฮัดคอฮอตคอใบเดฮัดคอฮัดคอใบเดฮัดคอฮัดคอใบเดฮัดคอฮัดคอใบเด แบบปันขี้คอฮัดคอฮัดคอใบเดฮัดคอฮัดคอใบเดอ่ะ ยัง
อืม เซฟ
แบบ
ไปต่อ
ไม่ไป
มัน
โอ้ไปต่อแล้ว
มันมีอัน
ไปเฮ้ย มันมีอะไรบ้างคะ หนุมาน มีใครรู้บ้างหนุมาน
แม่มาแล้วเหรอ
ยัง
เสร็จ
ทุกคนหนุมาน เฮ้ย
ทำไมมันมีแบบ
นี่
ก็
นี้
นะ
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย